ผมก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับว่าในซอยเอกมัยจะมีร้านขนมจีนเส้นสดลับๆอยู่ด้วยแถมบรรยากาศร้านคือดีมากเลยนะครับ
ว่า แล้ว
ตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยอะเรียกว่านี่คือการ
เรียกได้
combination ระหว่างอาหารไทยกับอาหารญี่ปุ่นเลยนะการเสิร์ฟอาหารของร้านนี้คือไม่ธรรมดาจริงๆคนปักหมุดไปที่ซอยเอกมัย
แล้ว ให้ทุก
8 ได้เลยครับเกตง่ายๆเลยครับ
สั่ง
ข้างซอยก็จะมีบิ๊กซีเอกมัยเลยครับทุกคนเดินเข้ามาจากปากซอยก็คือไม่เกิน
ท่าน
50 เมตรเลยนี้ก็จะมีชื่อว่าเซนเส้นสดนะครับร้านเขาก็จะมีให้นั่งทั้ง
ร้าน ตัว
indoor และ outdoor เลยครับทุกคน
ถ้าใคร
ขับรถมาก็สามารถมาจอดได้ที่หน้าร้านเลยครับร้านเขาก็จะมี
แล้ว
2 ชั้นด้วยนะเขาก็จะมีเป็นโซดาพีชแบบนี้มาเป็น
แล้ว
welcome drink ให้ด้วยครับสดชื่นเลยเมนูแรกก็จะเป็นขนมจีนแฮมเบอร์กหมูครับเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงแล้วก็น้ำยากะทิแบบนี้เลยน้ำยาคือเข้มข้นและอร่อยมากเลยครับคือนุ่มมากเลยนะและดันกินข้าวแฮมเบอร์กด้วยนะเมนูต่อไปก็จะเป็นข้าวผัดลาบเหนือครับชาติมันก็คือลาบเหนือเลยครับแล้วก็จะมีความเผ็ดอ่อนๆขอชมเลยครับว่าข้าวผัดมันได้เม็ดเรียงสวยมากชอบกินข้าวผัดแบบธรรมดาเขาก็มีด้วยนะตัวซอสแฮมเบอร์กเขาอร่อยมากเลยครับเหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นเลย
เมนู เขา ตัว เส้นก็คือ เมนู รสชาติ แล้ว ถ้าใครชอบ แล้ว แต่ถ้า
ถ้าใครมากันหลายคนผมแนะนำให้จัดเซตนี้เลยครับจะเป็นเซตน้ำยาหม้อไฟสี่ช่องแบบนี้ปิ้งจะมีกุ้งหอยเชลล์ปูลูกชิ้นมีน้ำยากะทิน้ำยาน้ำเงี้ยวแบบนี้เลยครับน้ำเงี้ยวเขาคือทำถึงเกินนี่คือการย่างกุ้งกับเซตผักรวมแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับจะคุ้นเคยกันในรูปแบบโรบาทายากิมา
ก็ ตัวท็อป แล้ว ตัว และ ที่ เอา
dip กับมายองเนสและราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ได้เลยคิว
บาร์บีคิว
roller หมูก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะจะเอาไปผัดแล้วเอามาย่างลนไฟอีกทีนึงความหวานเผ็ดสไตล์บาร์บีคิวหน่อยโครงหมูเขาก็หอมซอสบาร์บีคิวมากเนื้อเขาจะมีความนุ่มและร่อนกินง่ายมากเลยอะลองตามดูนะร้านเปิด
เขา จะมี ตัวซี่โครง ตัว ไปลอง
11 โมงจนถึง 4 ทุ่ม